สวัสดีครับท่านผู้ชม ก็จากหลังจากง่ายๆไปนานนะครับ ก็กลับมาแล้วครับวันนี้ กลับมาเดิมโดยเมนูนะครับน้ำชุบส้มม่วงครับ นี่ใช้ส้มม่วงเบานะครับ นี่ซอยซอยนะครับแล้วก็ ต้องไปย่ำน้ำเปรี้ยวมันออกนะครับตัวเดียวน้ำเปรี้ยว
เกลือเลย
เจน้ำเกลือนะครับนี่ที่เจน้ำเกลือแล้วก็ไปย่ำน้ำเปรี้ยวออกครับตัวเดียวผมไม่งั้นมันจะเปรี้ยวเกินนะครับเราจะกินไม่ได้ ผมย่ำน้ำเปรี้ยวออกนี่จะสุดเบอร์เลยครับ ซอยซอยซอยนะครับ นี่หลังจากที่ซอยเจน้ำเกลือแล้วก็มาย่ำน้ำเปรี้ยวมันออกนะครับ นี่ ย่ำนะครับเอาน้ำเปรี้ยวมันออก แม่นมันกินไม่ได้นะครับมันจะเปรี้ยวกินไม่ได้นะครับจะไม่ย่ำมันนี่ แต่ต้องแช่น้ำเกลือครับแช่น้ำเกลือไว้สักพักแล้วก็ ย่ำออก สัก10 นาทีแช่น้ำเกลือไว้ เสร็จนะครับแล้วก็ไปติ้มกับตัวเดียว ติ้มกับน้ำชุบ อยากแปรบเลยครับนึกถึงนี่เกลือนะครับเกลือนี่ต้องเอาไปจี้ก้อยนะครับจี้พอหอมกับมัน เอาไปจี้กับไข่หรือว่ายางนะครับภาษากลางก็ยางมันก็อยากจี้ ได้ลีปีขี้นกมันนะครับวันนี้ลีปีขี้นกหรือว่าปีขี้หนูต้วนนะครับภาษากลาง ปักใต้มันก็อยากลีปีขี้นก สุดเบอร์ว่าเพื่อนนะครับทำน้ำจุบ เป็ดดีครับ ปีไก่เกาหลีนู่นก็สู้ไม่ได้นะครับขี้นกเป็ดว่า เด็ดนะครับเอาวินมันออก นี่กระจายปลาหลังนึงนะครับมาแก้เอากลางออก ตัวเนื้อปลานะครับติมใส่ไปตัวเดียวในน้ำชุบ แต่ละหนึ่ง3 ตัวครับวันนี้
ท้องค่ะ
เอาซ่อง หนึ่ง ตัวใหญ่แต่ว่า แก้เอากลางออกนะครับ
นุ่งก้าวเร็ว นุ่งก้าวเร็ว
นี่มาเลยกันติ้มตัวเดียวแกปลาเด็ดกับติ้มมาเลยตัวเดียว
ไม่ได้ล้างดี
นี่มีปลาตอดกันครับนี่ตอดปลาอยู่ ปลาตอดนะครับเอาไปเจียบน้ำชุบตัวเดียว ติ้มนะครับ ติ้มดีพีนะครับให้เนียนก่อน ตรงนั้นมันเนียนมากนะครับน้ำชุบเนียนมากแต่มันไม่ร่อยนะครับ ทีนี้ก็ใส่เนื้อปลาหลังนึ่งลงไปนะครับ ใส่ไปแล้วปลาหลังนึ่ง ก็ติ้มแล้วนะครับมันก้าวบริพี เนื้อใส่เกลือครับนี่เกลือที่จี้ไว้เดียว ใส่น้ำตาลนะครับ ปรุงรสน้ำตาลอย่างเดียวไหม
น้ำตาลปี๊บ
น้ำตาลอย่างเดียวถึงจะได้น้ำตาลปี๊บ นี่คือตัวผสมทำกันนะครับไม่มีน้ำตาลปี๊บไม่ร่อยนะครับน้ำจุบ ใส่ลงไป ใส่ต้นกระตุ้มกรอบเลยครับทิ่มแล้วครับ พอทิ่มทุกอย่างลงตัวเลยก็ใส่ต้มม่วงครับทีนี้
แต่กระหมวงไม่ติ้มนะ
สมม่วงนี่ไม่ต้องทิ่มนะครับแน่นแน่นแน่นน้อยๆพอ
มันจะคมติ้ม
อ๋อแม่ว่ามันก้มนะครับมันกุ้ง
มัน
มิ่นจัน นี่นะครับก้มมาวันนี้นะครับอย่าทิ่มมันนู้ เจ็ดนะครับเรียบร้อย นี่นะครับเสร็จแล้วนะครับหน้าตา น่ากินอย่างไรเลยครับความเป็ดนี่ไม่ต้องเรื่องตึ้งเลย เดี๋ยวไปกินกันแล้วครับผมสวัสดีครับ กินกันแล้วครับนี่
ตาย
น้ำจุบส้มม่วงครับ แล้วก็มีแกงเลียงปีกล้วยครับกับหยดต้ม กล้าม นอหยดตอครับ เตือปีปลาทอดกับหมูพัดเราก็ กินครับ เสร็จนะครับรีบีกินออก หอมเหลือโต๊ะครับ
อันเก่าเดียวนะที่คือมันว่าพี่น้องมันสอบดังมันคือไปแก้ก็จะเหนื่อยไหม ห้าลูก
รวย
ลูก
แกงมาปัดหมู
เราโก้ เกี่ยวเลย ตาสวยยาเต่าห้าวัน เกือบน้ำเลยเขาซื้อยาเต่านอน
จิ้มแกงเลียง โรย เราก็แม่ปัด ไม่ได้ทำเองวันนี้ ให้แม่ปรุงปุ่มใต้
รู้ยาวเรียบเพื่อนเลยนะต้นเยี่ยวกันนะคือเรื่องของกันยาว
เยอะต่อ
ก็จะไปได้ตามันไงจ้ามันกับ
ค่อย ไปเด้อ เหือหาบันดงเจอเกได้เป็นครับ
เราคือกินเลือด
แข็งเรียง
ใหญ่อยู่ตั้งใหญ่เอ็ดไม่ไหวเลย ไอ้ที่
เราจ่ายรวมกันยังมากไปเจอตรงนั้น
ไปเลยลูกไปไม่ที่ อย่างนี้ที่บ้างไหม
ย่างนิดนึง
เอาไอ้นี่ก้อนหนึ่งไอ้นี่ก้อนปุ้มเนี่ยจัง
มาไม่ด้วยเหรอแต่ลง
เดินไปเลยต้นไปต้นไป
อร่อยครับ สุดเบอร์เลยน้ำซุปมะม่วง
นอนกินเม็ดไม่กัน
ไอ้นี่ก็นอน
เออ
อันนะครับมันต้องย่ำน้ำเปรี้ยวกับทำไมย่ำน้ำเปรี้ยวนี่มันเปรี้ยวกินเปรี้ยวเกิน
ก็ต้นมันกินต้นนุ่มๆแบบนี้แรง มันเนี้ย เป็นผมนอนมันปู จุ่มมันปูจุ่มได้แรงออกแต่เมาบานลูกไปเลยบานยังไม่ได้ปลูกที่กัน หยอดได้บานลูกไปตรงนั้นเลยมาเก็บ เป็นกินเบี้ยแล้วหยอดข้าวไว้
มาตาย
อ๋อเลยผมไม่ได้ข้าวไปแล้วก็ได้อยู่
น้อง
มันนี่มันเป็นดอกเลย
กันแดง
มันเป็นดอกเลย
สุดเบอร์
ร้อยอ่ะ แกกินก่อนเลยมาเลยเอาแกผมรู้ก็ทำมันปูได้ยันกินกับมันปู
กันแดงกันแดง
ยำปลาทอดกับแม่จิ้มดิ
โอ้ผมมันตายอุ้มตายต้น
ไม่แบบกว่าเข้า
เร็วเร็วเร็วกว้างต่างเล็กมันเป้ พอเราพอปีเดียวพอไปลงดินตายก็น่าตกน้ำไม้มัน แกพอผมกว้างเป็นเล็ก
พอกันแดงหนัง
ชิมปลาทอดด้วย
เป็นโขดเรียบยันดาวกแกต้นเด็กเราไม่ไปพักมาก็มีแม่
ลวกกรอบกรอบอีกครับ
มันต้องก้าวจากบ้านเราเลยไม่ก้าวบ้านเราไม่พักไปได้ได้มาเลย โอ้มาพักจากบ้านเรา
ไม่ได้ทอดกี่มิ้นกับมันนี่
ตัวไม้เป็นทีแล้วมันว่ามัน
ลาโอนนะครับแม่เม็ดยา
ตัวไม้ต้องรู้เลยว่ามัน
อร่อยครับสุดเบอร์เลย จุบ
แค่อยากลงสังได้
เราอยากลงตังค์ไม่ได้
ไม่เป็นว่าลูกช่วย
เดี๋ยวได้ป้า
ลงสังมาได้เล็กไป
ได้เดี๋ยวได้ป้า
เดี๋ยวจะมา
พ่อทอด
ต้น
เปิด หลับไม่
ปั๊มเปิดปั๊มเปิดขอโทษปั๊มเปิด
ไอ้
ผมมันไม่หยกไม้มันยก
สั่ง มาอย่าหลวงแต่ไม่มีเบี้ยมันไม่ได้นะ โอ้ยมันคือ คนในเก้าได้ว่าบาท
เป็ดดีครับน้ำชุบร่อยเลย
ถึงแล้วตรงนี้มัน
ได้
ออกจากลงครั้งที่ไรลูกไม่ออกว่า
อันต้องต้นไม้
อย่าลงมาด้านเลย หมดกันแดงตกตี
ยอด
กันแดง
แค่ไปเลย
หนังละที
เก่งเรียงมันต้องแก้จอนกลางครับจนตอนนี้ไปเลยกินคนเดียวครับ
กูแรงชาติเร็วว่าน้ำในหน้าไม่กล้าแห้งน้ำในปูนเราแห้งนี่ตาย
หมดกันแดงก็ไล่แม่เย่หนัง
ว่าก็ยกตีพวกเราวันนี้นะมันมามันก็เปรตมาเลย ไอ้คนนี้มาเลยมันก็เลย ว่ามันมาคือมันมาถึงเลย ไปใต้อยู่
ได้น้อง
น้องตัวเล็กอะใบเดียว ใกล้กัน
เดือเต้า
มึงอย่างนี้
ปันอยู่ตั้งงานใหญ่ๆ
เราพอใจนี่เลย
ถ้าเป็นนอนกับมันได้ ยุ่งกับเรื่องโควิดกับปฏิญาณเสร็จเลยกับว่างมัน
ลูกไปเอาโควิดนะหนูก็ยึดตั้งแต่อย่างเลยไม่แบบนี้ ฮะ ว่าโควิดอย่างเลยไม่เอาแบนหนูก็ยึดหนูก็ยัง
ได้ที่ปันกับลูกไก่ไม้
ฮะ ไม่เร็ว
ปันกับ 76 นี่
ไปเอากันมีไปลักกิดลุงไก่ที่เร็ว
อันที่มาลุงต้องเหมือนว่า
ลักกิดลุงไก่บอกโควิดไป
ใกล้ที่กับถึงกับใกล้ห้าเลยแล้วบอกแก
เอ๊ะไปเอาโควิดไปให้จังหวะลุงไก่เออ
ตึงกับสาวกับไม่ใช่ตึงเบิ้ลนี่ต่างการเลยต่างการตึงไม้เป็นว่า
มาต้องให้เราเร็วมันเหลา
ตึงกับไก่ไม้ต้องเหมือนว่าตัวนี้20 บาทอันที่รวมพูดแล้วรวมพูดกัน
อืม
มาเกียนั้น
ไม่ได้
แต่บางจุดมันได้ 20
ตัดน้องไว้ในโถอันนี้ตัดน้อง
ตึงตรงเหมือนว่ามันกับปุ่ม
โอ้ย
น้องก็ยังมุก
9 วันลงแรงกับร้อยอยู่เลย
กับเจเลอร์
คุณไปเกน้องเออ ฮะ ไอ้น้องก้มจะไปเก ว่าโควิดแบนหลุงก็ยึดมันเป็นหลักยึด
ตัวแล้วไม่เลยอย่างเลี้ยงตัว
อย่าอืดน้องอย่าอืดอย่าอืดไม่อืดไม่ไหวอย่าพูด
มันหยิบมา
โอ้ว่าอย่ามาหนูว่าอย่าพูด
ไม่ใช่มันจะมันหยิบมาโนมันหยิบมาไปนู่นมันหยิบมามาก้าวมา มันปัญญาไปเที่ยวตีมันแก่ๆนะมันนี่ทำไรนะ
อืม
เออยังมัน
ว่างแล้วว่าเจ้าหนังหนังตาและที่โรง
เออล่ะ มาก
คือว่าผม มันกับตัวเอง มันเดี๋ยวขึ้นดูมันลำพวงลำพวงเลื่อนนั่นซึ่งผมโดดออกจากหน้าตั้งซึ่งมันหนังโลหน้าผมหนัง ต่อถึงก้าวตา จากผมเรียบร้อย เนี่ยว่าเนี่ยตัวนี้รักยากยากมันตัวนี้รักเลย เดี๋ยวดูไม่ได้แมวผู้มันผมตัวได้แมวผู้มันรักกันจ้างอย่างครอบครัว เลยหา
รุดเบือบ
เจ๊น้องเลย ฮะ ว่าถึงเจ๊
ตัวไม่ว่าเลยอยากวิธีการกินนะครับ
ไป
ขึ้นมันไม่ควรมาไปแต่ขึ้นมันเลือดแต่หน้าผมมันเป็นร่างมันหนังมันไม่ยอมไป
พอน้องความขึ้นเก้ ไปกว่าวะพอน้องมันความมันขึ้นเก้กับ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  เดี๋ยวนะปิง เหยียบปิงเออ ปิงเดี๋ยว เหยียดแม่ไม่มีเหยียดไปออกกับเดียว
วัวมันเก่ง
นี่โอ้แยกแล้วปิงเออแยกแล้ว
ราคาไม่จุด
ปิง ปิง ปิง
จ้า
ได้เหยียดแม่แม่เหยียดแม่
ข้าแม่
แม่ แม่ แม่ครับ
ไม่ต้องตัวนอกจากตอน
แม่ครับ เราไม่มีออกสักคำเดียว
หมูก้นนะครับคน
ไม่เรามาพอได้ยังไงมันก็คือ
ไปมารู้
แม่วัว
ไปเลยหัวแล้ว
ก็เลยเอา
ไม่ต้องไป
ด้วย
จนลากออกมาแล้ว
หมอมา โอ้ยไปแล้วส่วนพี่ไก่ว่ากายใหญ่เจ้า
มอง
อืม
ได้ลูกตัวแรกแล้ว ได้ลูกตัวแล้ว ลูกไอ้แม่มันอะไรกันคือนะ อะไร เออ นี่ก็ต้องสั่งที่ต้องแล้ว เออจ่ายขึ้นคือติดตามติดกองมาเลยนะ
พลาดไปแล้วครับ หนึ่งมือนะครับเมนูน้ำชุบส้มม่วงครับ เมนูหน้าเพื่อจะได้โดดติดตามช่องไปอย่าลืมกดติดตามกด subscribe นะครับมาจองป.ปิง เอ็มซี แล้วก็ Facebook ป.ปิง เอ็มซีครับผมแล้ววันนี้ ลาไปเพียงเท่านี้ครับผมพวกนี้มาแล้วครับสวัสดีครับ